สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะครับเนาะก็ โอ้ย พี่น้องเอ๋ยนะ เพิ่งเพิ่งกลับมาจากงานขาวดำนะครับ ไปส่งคุณตา นะครับ อืมในวันนี้เนาะ นะครับโอ้ไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องทางบ้านได้รับชมกัน ซึ่งก็ยังว่านะอากาศมันร้อนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน <laughs> โอ้ร้อนมากเลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะโทรศัพท์มันก็ร้อนนะถ่ายคลิปมันก็ ก็ยังว่านะครับ อ่ะอย่างที่ผมเรียนพี่น้อง เอฟ ซี นะครับอ่า อ่าที่ อ่าจะมีอะไรนะแม่ เขาจะเอาแบบคน ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ที่หล่นนะครับที่หมดอายุขัยแบบไม่มีโรคมีภัยที่อายุเยอะที่สุดในบ้านนะครับ เข้าเตาเผานะครับ อู้ก็เป็นผลดีนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน นะมันจะได้ไม่ต้อง ตัดไม้ทำลายป่า นะครับ ที่ผมมาอยู่บ้านนี้นะครับ พี่น้อง ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ พี่น้องกี่ปีแล้วนี่นะครับ สิบกว่าปีได้นะฮะ
ไหนเดียว
<laughs> นะครับ เวลามีคนเสียชีวิตนี่นะฮะเขาก็จะไปตัดไม้เขาเรียกว่าไม้เรียนลำ
กองฟอนกองฟอน
นะครับ หรือกองฟอนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะเพราะว่ามันไม่มีเมรุนะครับ ก็อู้หมดไม้หลายต้นนะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ หมดไม้หลายต้น นะครับ แล้วทีนี้มีเมรุนะครับ ตอนแรกนะมันมันเสร็จตั้งนานแล้วนะครับ พี่น้องนะ พอดีน้องข้าวหอมนะครับได้เสียชีวิตจากการจมน้ำนะครับ เขาก็ไม่ไม่เอาเข้าประเดิม นะครับ เขาจะรอนะฮะ รอคนที่อายุเยอะนะครับแล้วไม่มีโรคมีภัยนะครับ พี่น้อง เอาเข้าไปประเดิมก่อนนะครับเนาะวันนี้ก็ ไม่ได้ไปตัดไม้ นะครับทุกท่าน ประเดิม เตาเผา ใหม่นะครับทุกท่านเนาะ อ่ะก็งานเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับทุกท่าน <laughs> นะครับเสร็จจากงานศพนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วันพรุ่งนี้เราก็ เตรียมนะเก็บขี้ยางอ่าซึ่งราคานี้ก็หวานนะครับพี่น้อง ราคาแจ๋วมากเลยนะครับ อ่าน่าจะ ไม่สามสิบเก้าก็สี่สิบนะครับกิโลละสามสิบเก้าไม่สามสิบเก้าก็สี่สิบนี่แหละนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ทำการเก็บขี้ยางนะครับยางก้นถ้วยนะยางก้อนถ้วยลงมาขาย นะครับวันที่ พรุ่งนี้วันที่วันที่ วันที่หกนะครับ อ่าวันที่เจ็ดก็ขายยางโอ้ขายยางเสร็จก็ได้เข้าไปกางเต็นท์อีกนะครับพี่น้องซึ่งทาง หลานชายนะครับลูกพี่ลูกน้องนะของแม่มาต่อย นะครับได้ แต่งงาน นะครับพี่น้อง ก็จะ ไปช่วยงานนะครับ ในวันที่เจ็ดที่แปด ที่เก้า สามวัน นะครับเออ ที่เก้าวันที่เก้า <laughs> ผูกแขนนะครับทุกท่านนะ
เก้าผูกแขน
นะ <coughs> เขาจะเลี้ยงนะ เอฟ ซี บ้านนี้นี่เขาจะเลี้ยงแขกช่วงกลางคืนกลางคืนวันที่แปด นะครับไม่เหมือนบ้านผมนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะบ้านผมจะเลี้ยงแขกวันวันวันผูกแขนนะครับ มันต่างต่างพื้นที่เนาะทุกท่านเนาะ บ้านนี้เขาจะนิยม เลี้ยงแขกก่อนนะครับผมไม่เอานะครับนะถ้าสมมุติน้องมาต่อยนะฮะอ่าแต่งงานนี่ ผมจะเลี้ยงแขก วันผูกแขนนะครับเพราะว่าเขามันผมอยากจะให้แขกนี่ ได้ดูลูกสาวผม <laughs> เนาะทุกท่านอืมได้ดูลูกสาวผมนะครับเลี้ยงแขกก่อนไม่เอาไม่เอานะครับพี่น้อง อืม อ่ะวันที่เจ็ดที่แปดที่เก้าก็มีงาน
สิบสิบเอ็ด
เสร็จ เสร็จจากงาน แต่งหลานชายแม่มาต่อยนะครับ ก็จะมาต่อ มาต่ออีกงานนะครับทุกท่านอยู่ที่บ้านนี่แหละนะครับวันที่ เก้า ที่สิบ
ญาติกันอีก
อืม ที่เก้าที่สิบ ที่สิบเอ็ดอีกโอ้โหพี่น้องญาติกันอีกนะครับ อ่าเป็นญาติของแม่มาต่อยอีกนะครับพี่น้องโอ้ย เหนื่อยแล้วงานนี้นะครับงานเข้าต่อเนื่องเลย เนาะ วันนี้ก็โอ้ยนะครับพี่น้องปวดหัวเลยอากาศร้อนจริงๆนะครับ อืม อ่ะก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับซึ่ง สัญญาณนะสัญญาณเน็ต นะครับมัน มันล้มนะครับไม่รู้ว่าคลิปนี้จะ
มันล้มหรือมันล่ม
มันล่มมันไม่ใช่มันล้มมันล่มนะ <laughs> นะไม่รู้ว่า คลิปนี้จะลงได้หรือเปล่า นะครับพี่น้องมันเป็นมาตั้งแต่วัน วันที่สองแล้วนะสองสามสี่วันที่วันนี้วันที่ห้าเนาะ นะครับ เป็นมาสี่วันแล้วนะครับพี่น้องไม่สามารถลงคลิปได้ นะครับ เน็ตล่ม นะฮะ อ่ะไม่รู้ว่า ทางบ้านพี่น้อง เอฟ ซี ฝนตกหรือเปล่านะครับโอ้ผมไปเข้าไปบ้านงานนะงานขาวดำวันนี้เขาบอกว่าอู้ไปจับอึ่งมันมากเลยนะครับโอ้เสียดายนะอยากกินอึ่งออกใหม่นะครับ
ตัวละยี่สิบเจ็ดบาทรวมแล้วนะ
ตัวละยี่สิบเจ็ดบาทอึ่งน่ะ
อืม
อ๋อกิโลละ
ก็คิดเฉลี่ยก็โลละสามร้อย
โลกิโลละสามร้อยครับพี่น้อง อึ่งออกใหม่นี่โอ้มันอร่อยครับพี่น้อง
ไข่เต็มท้อง
เพราะว่ามันมันยังไม่ได้กินแมงเม่าเนาะ อืมมันจะหอมนะครับ อร่อย ไข่ก็เต็มท้อง ต้มส้มอึ่งเนาะโอ้ย สีกินไข่มันเนาะ อร่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยว เย็นนี้นะครับนะ ผมกับลุงนี้เนาะคุยกันนะ จะขึ้น
ไปซองเขียด
จะขึ้นเขา นะครับไป ไปส่องเขียด
ฝากคุณ
ใช่นะอยู่ฟากเขาด้านนู้นนะครับนะไปหาอยู่หากินก่อน เพราะว่า พักนี้นี่ช่วงนี้นี่กินแต่หมู กินแต่หมูนะครับพี่น้องอืมกินแต่หมูกับหมู นะครับนี่พูดถึงหมูอุดอุดอุดอิดมาแล้วครับพี่น้อง มันไปกินอันนั้นได้แม่ เออกินใบพริกนะ
มันไปหาที่พวกก็ไปกินพริกมันยังได้กินมากมัน
อ๋อพี่น้องดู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 
มันยังได้กินมาตัวมากพริกเลยละ
นู่น พี่เออหมากมันไม่กินได้ อ่า นี่ พี่น้องเอ๋ย ผมรู้ไหมผมผสมลำนะฮะใส่ถาด มันมันกินไม่เป็นครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ อ่า ต้องได้ผสมลำแล้วก็ใส่ขวดให้มันดูดเหมือนเดิม นะดูดดูดเหมือนเดิมนะครับ ใส่ถาดมันไม่กินเลยไหม มันกินไม่เป็น <laughs> โอ้ย อ่ะเลี้ยงไปครับพี่น้องไม่รู้กรรมเวรอะไรแหละเนาะ ทุกท่านเอาเจอกันใหม่ครับทุกท่านเนาะสวัสดีครับ